จิ้งจอกเฒ่า ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่อยๆไป จิ้งจอกเฒ่า อ่าน ตลาดหุ้นไทย ก่อนเลือกตั้ง ที่เหลืออีกไม่กี่วันก็ถึงเลือกตั้ง แปด กุมภาเข้าคูหา เชื่อว่าวันนี้ดัชนีตลาดน่าจะยืนในดินแดนสีเขียวได้ ด้วยแรงซื้อของต่างชาติ ฝ่าต้านทีละนิด จิตแจ่มใจ อี ซี เอฟ ของข้า ใครห้ามฮุบ อี ซี เอฟ ของข้า ใครห้ามฮุบ ล่าสุด อี ซี เอฟ ปฏิเสธข้อกล่าวอ้างของบริษัทหลักทรัพย์แห่งหนึ่ง ในฐานะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ที่แจ้งว่าบริษัท ผิดข้อกำหนดว่าด้วยสิทธิและหน้าที่ของผู้ออกหุ้นกู้และผู้ถือหุ้นกู้ของหุ้นกู้ ห้า รุ่น ได้แก่ สองร้อยห้าสิบห้า เอ็กซ์ สองร้อยหกสิบห้า เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบห้า บี เอ็กซ์ สองร้อยหกสิบสอง เอ และ ยี่สิบแปด น วานนี้ซื้อขายคึกคักเป็นพิเศษ พี เอส พี ลงทุนเพิ่มแพลตฟอร์มออนไลน์ พี เอส พี เข้าลงทุนเพิ่มเติมในธุรกิจให้บริการแพลตฟอร์มออนไลน์สำหรับการซื้อขายและจำหน่ายชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ รวมถือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม